สวัสดีค่ะทุกคน
ยีฟ้า
นี่แกมาได้ยังไงอะ
หรือว่าแกรู้ว่าพวกเรานัดคุยเรื่องสมบัติของพ่อแกเลยมาเพราะจะเอาด้วย
นางลูกเมียน้อยหัดสำนึกบุญคุณบ้านใหญ่ของพวกฉันไว้ซะบ้าง
แบบนี้ไล่กลับบ้านนอกไปเลยดีไหมคะ
ใช่ กลับไปเลย พวกฉันไม่ต้อนรับน้องบ้านนอกอย่างแก
เมื่อไหร่คุณต่องจะมาคะนี่เรารอกันมานานแล้วนะ
นั่นสิพี่โยกโทรตามเขาอีกทีสิ
ฉันโทรไปตั้งสามรอบแล้วแกก็เห็นขืนโทรอีกเขาก็หาว่าไม่มีมารยาทนะสิ
ระหว่างมารยาทกับเงินเป็นพี่พี่จะเลือกอะไรล่ะ
นี่แกดูร้อนเงินจังนะทำไมไปติดหนี้ใครเขาไว้อีกหรือไง
แหม รวยระดับเดียวจะไปติดหนี้ใครล่ะคะพี่โยกแต่ช่วงนี้พวกเราใช้เงินเพลินไปหน่อยตอนนี้เงินมันก็เลยขาดมือนะคะ
ใช่ใช่ก็อย่างที่วาพูดนั่นแหละ
หรอ
นี่พี่ไม่ต้องมายิ้มเยาะเย้ยผมเลยนะได้ข่าวว่าพี่เองก็เอาเงินไปช้อปปิ้งทีเป็นแสนๆเหมือนกันนี่
ก็ใช่ เงินฉันแล้วแกจะทำไม
ก็ไม่ทำไมหรอกแค่ตอนนี้พี่ก็คงอยากได้เงินจนตัวสั่นเหมือนกันไม่อย่างนั้น พี่ก็คงไม่มานั่งอยู่ตรงนี้กับผมหรอก
นี่แกด่าว่าฉันหน้าเงินเหรอ
อ้าวฉลาดนี่
หืมนี่แก
พอเถอะค่ะอย่าทะเลาะกัน เอาเป็นว่าทั้งพี่หยกทั้งเดี่ยวก็อยากได้เงินของตัวเองกันทั้งคู่เพราะฉะนั้นอย่าทะเลาะกันเองเลยนะคะ แล้วอีกอย่างถ้าคุณต๋องไม่เห็นเดี๋ยวจะเป็นเรื่องขึ้นมาอีก
สวัสดีครับทุกคน
คุณต๋องสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญนั่งค่ะคุณต๋อง
เข้าเรื่องกันเลยนะครับคุณต๋องผมรอมานานแล้วเสียเวลา
ถ้าเป็นนัดคุยเรื่องอื่นคุณเดี่ยวคงสายสักสองสามชั่วโมงเป็นอย่างต่ำ แต่พอเป็นเรื่องเงิน คุณเดี่ยวกลับมาก่อนเวลาซะอย่างนั้น สงสัยคุณเดี่ยวจะให้ความสำคัญเรื่องเงินเรื่องเดียวนะครับ
เดี๋ยวเขาก็เป็นแบบนี้แหละค่ะคุณต๋อง เห็นแก่เงินอุ๊ยไม่ใช่เขาให้ความสำคัญกับเรื่องเงินนะคะ
เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ ที่ว่าคุณบอกว่าจะเอาเงินของคุณท่านไปใช้เพิ่ม เกรงว่าจะไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้ล่ะคะ
นั่นสิครับ มันเป็นเงินที่คุณพ่อสั่งเสียไว้จะให้พวกเรานะครับ แล้วทำไมพวกเราจะเอาไปใช้ไม่ได้ล่ะ
ใช่ค่ะ ตามกฎหมาย เดี่ยวกับพี่หยกเป็นเจ้าของทรัพย์สิน เขาก็มีสิทธิ์ใช้ทรัพย์สินของเขานะคะ
เรื่องนั้นมันก็ถูกครับ แต่ว่าคุณสองคนใช้เงินติดลบกันไปเยอะแล้ว และที่สำคัญกรรมการบริษัทก็ไม่อนุมัติแล้วด้วยครับ
เรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับกรรมการบริษัทคะ
ก็คุณท่านสั่งไว้ ว่าให้มีกรรมการตรวจสอบการใช้เงินของคุณหยกกับคุณเดี่ยวครับ
แล้วแบบนี้จะทำยังไงล่ะคะ ในเมื่อพวกเราต้องการใช้เงินจริง
งั้นก็เอาเงินส่วนของฟ้ามาสิ ฟ้ามันเป็นน้องคนเล็กก็จริง แต่มันอยู่บ้านนอกไม่ต้องใช้เงินหรอก
ใช่ค่ะ ยายฟ้าไม่ได้ใช้เงินทำอะไรอยู่แล้ว เอาเงินส่วนนั้นมาให้พวกเรานะคะคุณต๋อง
ทำแบบนั้นโดยพลการไม่ได้หรอกครับ ต้องให้คุณฟ้าเซ็นยินยอม
ๆ โอ๊ย จะใช้เงินตัวเอง ทำไมมันถึงยุ่งยากแบบนี้เนี่ย
แต่ผมต้องทำทุกอย่างตามกฎหมายครับ
งั้นก็ขายหุ้นของผมที่มีในบริษัทไปเลย แล้วเอาเงินมา
ของฉันด้วยค่ะ
แต่พวกคุณขายไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้มันไม่เหลือแล้ว ที่พวกคุณยังได้เงินเดือนกันอยู่ เพราะคุณท่านจัดการเรื่องเงินปันผลไว้ให้ เพราะวันเปิดพินัยกรรมผมก็แจ้งไว้แล้ว พวกคุณลืมไปแล้วเหรอครับ
เฮ้ย นี่คุณพ่ออยากจะให้ผมมีเงินใช้จริงปะเนี่ย นั่นก็ไม่ได้ นี่ก็ไม่ได้
นั่นสิ จริงๆ แล้วเราควรแบ่งสมบัติกันแค่สองคนด้วยซ้ำลูกเมียน้อยอย่างยายฟ้า สมควรได้อะไรที่ไหนล่ะ
ถ้าเป็นอย่างนั้น พี่หยกกับเดี่ยว คงจะมีเงินเหลือกินเหลือใช้กันเลยนะคะ ไม่ต้องมีตัวหารเพิ่ม
ทุกอย่างเป็นไปตามความประสงค์ของคุณท่านครับ ยังไงผมขอตัวไปเช็คเอกสารที่บริษัทก่อนนะครับ
เฮ้ย เป็นแค่ผู้ดูแลมรดก แต่วางท่าใหญ่โตกว่าลูกคนเขียนพินัยกรรมอีกนะ
ใครมาอีกเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคน
ยีฟ้า
นี่แกมาได้ยังไงอ่ะ
ฟ้าก็แค่อยากมาเจอหน้าทุกคนบ้าง ไม่ได้เหรอคะ
ร้อยวันพันปีไม่เคยนับญาติกัน วันนี้อยากจะมาเจอหน้า
หรือว่าแกรู้ว่าพวกเรานัดคุยเรื่องสมบัติของพ่อ แกเลยมาเพราะจะเอาด้วย
หืม แล้วทำมาเป็นพูดว่าไม่สนใจเงินทองของคุณพ่อ ทีแบบนี้แล้วรีบวิ่งแจ้นมาเชียวนะ
ว่าแต่ เธอจะรีบจนลืมเปลี่ยนชุดไม่ได้นะฟ้า มีอย่างที่ไหน ใส่ชุดคนสวนมากรุงเทพ อี
ฉันไม่ได้มาคุยเรื่องสมบัติอะไรหรอกนะคะ ไม่ต้องห่วงจนออกนอกหน้าขนาดนั้นก็ได้
นี่แกว่าพวกฉันเหรอ
ฮึ ว่าเหรอ แต่ฉันยังไม่ได้พูดคำหยาบสักคำเลยนะคะ
แกไม่ต้องมาทำเป็นปากดีนางลูกเมียน้อย หัดสำนึกบุญคุณบ้านใหญ่ของพวกฉันไว้ซะบ้าง ที่ยอมเลี้ยงดูแกจนโตขึ้นมาได้ขนาดนี้
นี่สินะ ที่เขาเรียกว่าคนอกตัญญูแบบนี้ไล่กลับบ้านนอกไปเลยดีไหมคะ
ใช่ กลับไปเลย พวกฉันไม่ต้อนรับน้องบ้านนอกอย่างแก
จะต้อนรับหรือไม่ต้อนรับ ฉันไม่สน เพราะฉันมาเพื่อทวงสิทธิ์ของฉัน
สิทธิ์อะไรของแก
ก็สิทธิ์การเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ไง
ฮะ เจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้าน โอ๊ยมันนอกอย่างแกนี่นะเจ้าของบ้าน เดี๋ยวดูมันพูดสิคะ
ลูกเมียน้อยอย่างแก คุณพ่อไม่ยกอะไรให้หรอ เขายกให้ฉันกับพี่หยกหมดแล้ว
ฉันรู้นะว่าพี่สองคน ยักยอกเงินบริษัทส่วนของฉันไป
มันเป็นเงินที่แม่แกแย่งไปจากพ่อฉัน แกก็ได้ที่ดินที่บ้านนอกไปแล้วนี่ จะเอาอะไรนักหนา
แล้วแกคงยังไม่รู้ว่าเดี่ยวกับพี่หยกกำลังจะได้เป็นเจ้าของบริษัทเต็มตัว
ใช่ เพราะหุ้นทุกบาททุกสตางค์ของบริษัท พวกฉันกว้านซื้อไว้หมดแล้ว แล้วแบบนี้ ฉันจะไปโกงบริษัทตัวเองทำไม
ใส่ความคนอื่นเขาแบบเนี้ยระวังจะโดนฟ้องหมิ่นประมาทเอานะ ใช่ไหมคะพี่หยก
แหม อย่าเลยว่า คนบ้านนอกอย่างมันฟ้องไปก็เสียเวลาเปล่า มันไม่มีเงินทองอะไรมาชดใช้พวกเราหรอก
ถ้าคุณพ่อยังอยู่ คงเสียใจแย่ ลูกสาวคนเล็กที่อุตส่าห์วาดหวังไว้ สุดท้ายเป็นได้แค่คนสวน
อ้าวคุณฟ้า
คุณต่องสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณต่อมาพอดีเลย เรามาคุยเรื่องทรัพย์สินกันต่อดีกว่าค่ะ
คงไม่ต้องคุยแล้วล่ะครับ ผมไปเช็คมาแล้ว ทรัพย์สินของคุณเดี่ยวกับคุณหยก ไม่มีเหลือแล้วครับ
ฮะ ไม่มีแล้ว
เป็นไปได้ยังไง มันเกิดอะไรขึ้น
กรรมการบริษัทและประธานคนใหม่ ได้หักลบกลบหนี้ให้พวกคุณไปหมดแล้ว รวมถึงบ้านหลังนี้ คุณเดี่ยวและคุณหยกก็ไม่มีสิทธิ์
ไม่มีสิทธิ์ หมายความว่าไงคะ
ก็หมายความว่า บ้านหลังนี้ เป็นของท่านประธานคนใหม่แล้วครับ
ฮะ งั้นเดี๋ยวกับพี่หยกก็หมดตัวแล้วนะสิ
เดี๋ยวสิคะคุณต๋อง เรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วท่านประธานคนใหม่เป็นใคร
ท่านประธานคนใหม่แล้วครับ ก็ยืนอยู่ตรงนี้ไงครับ
ฮะ ยายฟ้าเหรอเป็นไปได้ยังไง ไม่จริง คุณช่วยยายฟ้าโกหกใช่ไหม
นั่นสิ
ผมจะทำแบบนั้นได้ยังไง คนเดียวที่สั่งผมได้คือคุณท่าน เรื่องนี้พวกคุณก็ทราบดี
แล้วแบบนั้นยี่ฟ้าเป็นประธานคนใหม่ได้ยังไงล่ะ
ก็ขณะที่พี่สองคนใช้เงินบริษัทเหมือนเบี้ย ฉันก็เก็บเล็กผสมน้อยมาโดยตลอด มันถึงได้มีพอซื้อหุ้นไง
เท่านั้นยังไม่พอนะครับ หุ้นของคุณหยกกับคุณเดี่ยว ที่ขายทิ้งไปเพราะต้องการใช้เงิน คุณฟ้าก็เป็นคนทยอยซื้อกลับมา ไม่อย่างนั้นบริษัทของคุณท่าน คงไม่อยู่รอดจนถึงทุกวันนี้หรอกครับ
พวกพี่จะใช้เงินแบบไหนฉันไม่สน แต่เอาทรัพย์สินที่คุณพ่อสร้างขึ้นมาจากน้ำพักน้ำแรงไปขายทิ้งแบบนี้ ฉันไม่ให้อภัยเด็ดขาด
เดี๋ยว เอาไงดีเดี๋ยว ฟ้า พวกพี่ทำผิดจนถึงขั้นให้อภัยกันไม่ได้เลยเหรอฟ้า อย่างน้อยเราก็เป็นพี่น้องกันนะ
ใช่ใช่ใช่สายใยครอบครัวมันตัดกันไม่ขาดหรอกนะน้องพี่
ตัดขาดสิ ฉันจะตัดให้ดู นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป พวกพี่สองคน ไม่มีสิทธิ์ในบริษัทของคุณพ่อ รวมถึงทรัพย์สินทุกอย่าง และบ้านหลังนี้ด้วย เพราะฉะนั้น เก็บข้าวของ แล้วออกไปซะ
ไม่จริงฟ้าพูดเล่นใช่ไหมฟ้า
ฟ้า ถ้าเกิดอะไรพวกพี่ แล้วพวกพี่จะไปอยู่ที่ไหนแล้วฟ้านั่นสิ
ไม่สงสารพวกเราเหรอ ไม่ พวกคุณออกไปจากบ้านฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องมาติดต่อกันอีก
ฟ้า พวกพี่ขอโทษ ให้โอกาสพวกพี่เถอะนะ
ใช่ฟ้า
ไปสิหรือจะให้ฉันแจ้งตำรวจ
ตำรวจ
ไม่ ไม่ฉันไม่ได้คุกไม่ไม่
ว้าว้าเราผมด้วยวะ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนสิ รอฉันด้วย
ว้าให้ผมไปอยู่กับคุณด้วยนะวะ
เดี๋ยวอย่าทิ้งพี่เดี๋ยว
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน